สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครม.ไฟเขียวเยียวยาซับน้ำตาชาวไร่อ้อยชาวไร่อ้อยเฮพฤษภาคมรับเงินแน่นอนนะครับ ซึ่ง จาก การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ได้เสนอครม.ให้ความเห็นชอบพิจารณานะครับ เรื่องเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับก็ผ่านเรียบร้อยนะครับครม.ไฟเขียวแล้วนะครับ ทางโรงน้ำตาลก็มีระยะเวลากำหนดการทำงานความคืบหน้านะครับหากการทำงานเป็นไปตามลำดับที่กำหนดไว้ภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความเป็นไปได้สูงมากที่พี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินช่วยเหลือ วงเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต หกพันห้าร้อย ล้านบาทและเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามพันห้าร้อย ล้านบาท มีความคืบหน้าสำคัญหลักๆคือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักการเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยผลการพิจารณาผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ผ่านครม.เห็นชอบ ก็เป็นหน้าที่ของทางโรงน้ำตาลที่นี่นะครับและพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ลงทะเบียน กับ โรงน้ำตาลมีโควต้าส่งอ้อยเข้าโรงน้ำตาลนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานเร่งด่วนของทุกโรงงานน้ำตาลนะครับกำหนดให้คณะทำงานประจำโรงงานต้องยื่นข้อมูลนะครับ และเอกสารคำขอเงินช่วยเหลือให้ทางสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลก็จะส่งเข้าสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลส่วนกลางนะครับเสนอสตงนะครับสมาคมอ้อยและน้ำตาลและสตง นะครับ ให้ความเห็นชอบ แนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับ ก็จะได้ นำเงินมาเบิกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ตัวเลขจำนวนเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตและเงินขายอ้อยสดจะเปลี่ยนแปลงได้อีกเล็กน้อย เนื่องจากชาวไร่อ้อยบางส่วนไม่ยื่นขอรับเงินและบางส่วนมีอ้อยส่วนเกิน ห้าพัน ตันจะไม่นำมาคำนวณนะครับ ซึ่ง ก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับคือพี่น้องขายอ้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยไฟไหม้หรืออ้อยสดนะครับก็จะได้ แปดสิบหกบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อตันอ้อยคือปัจจัยการผลิตนะครับ และ ท่านไหนที่ส่งอ้อยสดเยอะนะครับก็จะได้เยอะจะมีส่วนแบ่งการขายอ้อยสดอีกนะครับคือ เก้าสิบสาม บาทนะครับ ซึ่ง พี่น้องก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นะครับ คลิปนี้คือข่าวความคืบหน้านะครับ เดือนพฤษภาพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินแน่นอนนะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ